ตอนนี้นะเราก็อยู่ที่ทะเลสาบ ที่มองลงมาจากข้างบนภูเขานั่นนะครับที่สวยๆ จะเห็นว่าน้ำแบบเป็นประกายมากแล้วสิ่งที่จะทำก็คือมีการถีบเป็ดน้ำด้วยหน้าตามันก็ไม่มีแค่เป็ดนะมันมีเฮลิคอปเตอร์ส่วนเมืองเขาก็จะเล็กๆน่ารักน่ารัก ตรงนั้นเป็นสุสานนะส่วนนั้นเป็นเหมือนประตูเมืองของเขาอ่ะเฮ้ยน้ำใสมากน้ำใสแบบมองเห็นพื้นเลยอ่ะ ถึงแล้วนะครับถึงแล้วโอ้ใหญ่มากเห็นน้ำตกจริงๆรู้สึกถึงไอแบบน้ำตกมันเข้าหน้าได้เลยนะเพราะน้ำมันสาดแรงมากอะ มาตรงที่ใกล้สุดของน้ำตกเคงงอนที่เราจะเห็นได้แล้วนะครับไอ้น้ำมันแบบเปียกหน้ามากเดินมาข้างหลังเราก็จะเห็นว่ามันมีน้ำตกลับอยู่อันหนึ่งมันจะจากข้างบนไหลลงมาลงไปไหลลำธารเดียวนั่นแหละ ก็มียี่ห้อชีสเค้กเจ้าหนึ่งที่ดังอยู่ที่พารากอนนะครับ น่าจะพับโลเลยสักอย่างเนี่ย แต่อันนี้เป็นของญี่ปุ่นที่นี่เลย ดังมากๆของนิโกะนะครับ จะไปลองกินกัน <laughs> ใช้คำว่าลองกินเพราะว่าเขาให้ชิมได้โอ้ มันมันเหมือน butter cake หวานมาก ซิ่งมาเพื่อจะมาพักโรงแรมนี่แหละครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่สะพานแดงนะครับ เป็นสะพานที่เก่าแก่มากๆของที่นี่ แต่ว่าด้วยความที่เวลาที่เรามาเนี่ยมันไม่ใช่เวลาที่เขาเปิด เราก็ไม่สามารถจ่ายตังค์เพื่อข้ามสะพานได้ แต่ไม่เป็นไร เราจะถ่ายรูปไกลๆก็ได้ และนี่เราก็ถึงแล้วกับสะพานชินเคียว เป็นสะพานที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นนะครับ นี่เห็นไหมจริงๆมันใกล้นะ แต่ว่าด้วยความที่เลนส์มันกว้างมันเลยจะคิดว่ามันไกล มันเป็นสะพานที่สมัยก่อนเนี่ยจะให้แค่คนชั้นสูงหรือพวกโชกุนเท่านั้นที่สามารถข้ามไปได้นะครับ ประมาณนั้นนะ ส่วนตอนนี้ก็เป็นสะพานปัจจุบัน ที่จุดพักรถครับ ถ้าเป็นแถวบ้านเราก็จะเป็นปตทใช่ไหมครับ แต่ที่นี่จะเป็นแบบว่าอลังการงานสร้างมากเลยครับตากล้องจะไปด้วยกันไหมครับ <laughs> โอเคครับ พี่ไกด์เขาบอกว่าตรงนี้จะเป็นแบบเอาแต่ละร้านที่ดังๆของที่นี่มารวมกันนะครับ โอเคเราจะไปร้านนั้นกันครับ เข้ามาแล้วนึกว่ามันจะเป็นร้านแต่ละร้านแยกนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเป็นแบบซูเปอร์มาร์เก็ตป่ะ อธิบายไม่ถูก ข้างบนมีท้องฟ้าด้วยนะครับ ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนเราจะไม่รู้ เขาจะหลอกให้เรากินไปเรื่อยๆจนท้องแตกตาย สุดยอดเลยปะล่ะ อยากกินอะไรดีครับ ของดองๆครับ กินแบบปลาทูมากเลย ร้านอาหารเขานะครับ ก็จะเป็นการหยอดตู้นะ ถึงแม้ว่าจะมีพ่อครัวอยู่ข้างในนะครับ หยอดตู้สั่งเอา แล้วก็ตั๋วนั้นพ่อครัวก็จะเอาไปเสร็จแล้วโอเคทำนี่ทำนี่นะ เราก็จะรับเหมือนเพจเจอร์มาอันหนึ่ง พอรับมาปุ๊บรอมันสั่นแล้วก็มารับอาหารตรงนี้เลย เจ๋งอ่ะทำให้ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งต่อคิวกันออหน้าร้านเนาะมีหลายร้านเลยนะครับ อันนี้จะเป็นร้านข้าวหน้าปลาไหลนะสำหรับใครที่ชอบกินปลาไหลดูเต็มๆเลยอัดเข้าไปร้านนี้จะเป็นร้านราเมงนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นราเมงแล้วตรงนู้นไปอีกก็เป็นเทมปุระทั้งหลายหิวแล้วอะกินข้าวก่อนแล้วนะ